ที่ในข่าวกีฬาบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวเที่ยงฟุตบอลไทยกันดีกว่าว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างในช่วงเที่ยงของวันนี้ ช่วงเที่ยงวันนี้ ซีเกมลุ้นหนักชาญณรงค์ส่อแววต้องอยู่ช่วยอดาร์เบ้ลุ้นแชมป์ลีกาสี่ในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยยังต้องรอลุ้นกันว่าจะได้เจ้าหนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วมาช่วยทัพหรือไม่ หลังเหตุที่อูนิโอนอาดาเบ้นะฮะกำลังลุ้นแชมป์ลีกาสี่ของสเปน โดยมีคะแนนนำทีมอันดับที่สองแค่แต้มเดียวในช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดเตรียมสู้ศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ หก ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ ซึ่งมีโอกาสสูงที่จะขาดผู้เล่นตัวหลักหลายราย ทั้งในและก็ต่างประเทศที่ยังติดภารกิจกับต้นสังกัดอยู่ณเวลานี้ โดยล่าสุดทีมงานข่าวได้รับการยืนยันและก็รายงานมาว่าชาญณรงค์พรหมศรีแก้วเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของทีม แม้จะส่งชื่อลงทะเบียนรอบแรก ห้าสิบ คนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถการันตีได้ว่าจะเดินทางมาร่วมทีมในศึกซีเกมได้หรือไม่ เนื่องจากในตอนนี้โอนิโอนอาดาเบ้ต้นสังกัดของเจ้าหนึ่งกำลังนำเป็นจ่าฝูงในศึกลีกาสี่ของสเปน แต่มีคะแนนนำทีมอันดับสองเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น และเหลือโปรแกรมแข่งขันอีกหกเกม ซึ่งจะไปสิ้นสุดในช่วงนัดสุดท้ายวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ซึ่งกองกลางวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีม ดังนั้นสโมสรจึงอาจจะไม่ปล่อยตัวเนื่องจากการแข่งขันไม่ตรงกับช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทัพช้างศึกได้ตัวชาญณรงค์คนนี้มาร่วมทีม คือภายในช่วงเดือนเมษายนนี้ ซึ่งจะมีโปรแกรมการแข่งขันอยู่ สาม นัด ต้องโกยแต้มหนีห่าง ปอนเตเบดรารองจ่าฝูงให้ขาดเพื่อการันตีแชมป์โดยเร็วที่สุด แต่หากแต้มยังสูสีกันและก็มีความเป็นไปได้สูง ที่สโมสรจะปล่อยตัวมาแข่งซีเกมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของเจ้าหนึ่งจะสามารถมาช่วยซีเกมไทยได้หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ช้างศึกไทยงานเข้าซะแล้ว ชินแตยังส่งชื่อ หกบวกสี่ แข้งนอก จะเอาแชมป์ซีเกมในครั้งนี้ โดยงานนี้ทำเอาเจ้าภาพเวียดนามและก็ทีมชาติไทย สองทีมเต็งเหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ถึงกับผวา เมื่อทางชินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้ ได้ประกาศ ยี่สิบเก้า รายชื่อ ทีมชาติอินโดนีเซีย ชุดลุยศึกฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม โดยปรากฏว่าชินแตยังส่งชื่อ หก แข้งเทพจากลีกนอก ล่าเหรียญทองซีเกมเบียดแชมป์กับทางไทยและก็เวียดนามในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยอัสนาวี มังโกรัม จากทางอัสซันเกรนเนอร์ จากเกาหลีใต้ ปราตามาอัสฮาน จากโตเกียววาดี้ญี่ปุ่น เอกีมอรานาวิกรี จาก เอฟ เค เซนิกาสโลวาเกีย วิทานสุไลมัน จากทาง เอฟ เค เซนิกาสโลวาเกีย และก็แอลแกนแบ็กกอต จากทางอีสวิททาวน์ประเทศอังกฤษ โดยที่สำคัญนั้นชินแตยังยังได้ส่งชื่อผู้เล่นโควต้าอายุเกิน สี่ ราย เพื่อจะพิจารณาประกอบไปด้วย ฟักบรุดิน อาริยันโต อายุ สามสิบสาม ปี ริกกี้ กัวโบย่า อายุ ยี่สิบหก ปี และก็มาร์ค บล็อก อายุ ยี่สิบแปด ปี สุดท้าย อิฟรานจายา อายุ ยี่สิบหก ปี ทางนี้ทางอินโดนีเซียนั้นอยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับทางเวียดนาม เมียนมา ฟิลิปปินส์ และก็ติมอร์เลสเต เป็นว่างานนี้นะผมทางอินโดนะฮะ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน แข้งลูกครึ่งก็มา ผลงานก็ดี งานนี้ไม่ปล่อยให้เวียดนามอยู่อันดับหนึ่งของตารางคะแนนอย่างแน่นอน ก็ฝากทางอินโดกันด้วยก็แล้วกันครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ช้างศึกต้องเล่นเกมเยือนป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ หลังจากที่บริษัทไทยลีกจำกัดพร้อมกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยทำการจัดประชุมร่วมกับทางมาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา เพื่อจะเตรียมการหารือเกี่ยวกับทางโปรแกรมอุ่นเครื่อง และก็เส้นทางในการป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ โดยการรายงานดังกล่าวนั้นจะมีขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้ โดยล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยจากทางบิ๊กโจ ภาสิทธิ์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาว่าทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอาเซียนหนนี้อาจจะกลับมาในรูปแบบเหย้าเยือนตั้งแต่รอบแรกนะ เหมือนกับปี สองพันสิบแปด ซึ่งปีนั้นมีทีมที่เข้ารอบเล่นในรอบแบ่งกลุ่ม สิบ ทีม แบ่งเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ ห้า ทีม แข่งขันกันแบบพบกันหมด ทีมละ สี่ นัด โดยแต่ละทีมจะได้เล่นเป็นเจ้าบ้าน สอง นัด และก็ออกไปเยือนอีก สอง นัด ซึ่งเกิดจากการสุ่ม ซึ่งก็จะมีทีมไปรอในรอบแบ่งกลุ่มแล้วทั้งหมด เก้า ทีม และก็อีก สอง ทีมในอันดับสุดท้าย ตามการจัดอันดับของการแข่งขัน เมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา แข่งกันแบบในรอบตัดเชือก เพย์ออฟ เหย้าเยือน เพื่อจะหาผู้ชนะเข้าไปแข่งขันในรอบกลุ่มต่อไป เท่ากับว่าหากจบทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว และทีมชาติไทยผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศ จะเล่นทั้งหมด แปด เกม อีกทั้งยังเตะแบบข้ามปี ซึ่งกินเวลาของสโมสรจำนวนมาก โดยคาบเกี่ยวไปจนถึงวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะกลับมาแข่งขันเลกที่สองต่อ อย่างไรก็ตาม บิ๊กโจ ยืนยันแล้วว่ายังต้องรอดูสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ โดยหากยังกระทบต่อเนื่องก็อาจจะทำเหมือนครั้งที่ผ่านมา โดยการหาประเทศเจ้าภาพหนึ่งเดียวเท่านั้น พร้อมกับทำการแข่งขันแบบบับเบิ้ลในรอบแบ่งเป็น ห้า ทีม เล่นไป สี่ นัด ก่อนที่รอบรองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศจะเล่นรอบที่สองนัด อย่างไรก็ตาม ไม่ได้หนักตรงที่ต้องเดินทางข้ามประเทศหรอกนะ เพราะเล่นในรูปแบบสนามเป็นกลาง ไม่เหมือนกับปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา อาจจะต้องไปเยือนด้วยเครื่องบินอีกครั้งก็เป็นได้ เป็นแต่ว่างานนี้ก็เตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะ จะดีที่สุดนะ ผมบอกไว้เลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ใครบ้างฤดูกาลนี้ที่ทำให้บุรีรัมย์ทางไม่สะดวก โดยงานนี้ทางบุรีรัมย์ทีมจ่าฝูงไทยลีกหนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด ลงสนามทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบแปด นัด เก็บมาได้ ห้าสิบเก้า แต้ม มีแต้มนำรองจ่าฝูงอย่างทาง บี จี ปทุมอยู่ ห้า แต้ม เหลือเกมการแข่งขัน สอง นัด ต้องการอีกเพียงแค่ สอง คะแนน ก็จะประกาศแชมป์ทันที โดยโปรแกรมการแข่งขันใน สอง เกมที่เหลือ คือวันที่ สิบ เมษายน บุกไปเยือนหนองบัวพิช เอฟ ซี และวันที่ เจ็ด พฤษภาคม บุกไปเยือนสุพรรณบุรี เอฟ ซี ตลอดการแข่งขันในช่วง ยี่สิบแปด นัดที่ผ่านมา บุรีรัมย์เก็บชัยชนะได้ทั้งหมด สิบแปด นัด เสมอไป ห้า นัด และก็แพ้ไป ห้า นัด ซึ่งเกมในบ้าน สิบห้า นัด ชนะไป สิบ เสมอ สาม แพ้ไป สอง ขณะที่เกมเยือน สิบสาม นัด ชนะไป แปด เสมอ สอง และก็แพ้ไป สาม นะ โดยในฤดูกาลนี้บุรีรัมย์นะฮะเป็นทีมที่ทุ่มงบประมาณในการเสริมทัพตัวผู้เล่นอย่างหนัก ทั้งไทยและก็เทศ คุณภาพทีมดูแตกต่างจากทีมอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดเจน ใช้บริการกุนซือสองรายทั้งอเล็กซานเดอร์กามาจากบราซิล และก็มาซาดะอิชิอิจากญี่ปุ่น แต่ตลอด ยี่สิบแปด นัดที่ผ่านมาในลีก มีถึง สิบ เกมที่บุรีรัมย์ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ เสมอ ห้า แพ้ ห้า จะทำให้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ต้องลากยาวมาจนถึงท้ายของฤดูกาล ลองไปดูกันดีกว่าว่ามีทีมไหน โค้ชคนไหนที่ทำให้ทางของยอดทีมจากแดนอีสานใต้ไม่สะดวกเสมอในครั้งนี้ โดยเรามาดูแค่ สิบ เกมที่บุรีรัมย์นะฮะไม่ชนะคู่แข่งในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เริ่มจากวันที่ สี่ กันยายน ปี หกสี่ เสมอสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไป ศูนย์ต่อศูนย์ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน แพ้บางกอกยูไนเต็ดไป ศูนย์ต่อสอง วันที่ หก พฤศจิกายน แพ้ บี จี ปทุมไป ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่ เก้า พฤศจิกายน เสมอกับทางหนองบัวพิช เอฟ ซี ไป ศูนย์ต่อศูนย์ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน แพ้ชลบุรี เอฟ ซี ไป ศูนย์ต่อสอง วันที่ สอง กุมภาพันธ์ เสมอโปลิศเทโร เอฟ ซี ไป สองต่อสอง และก็วันที่ หก กุมภาพันธ์ แพ้ประจวบ เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อสอง วันที่ ยี่สิบ มีนาคม แพ้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไป สองต่อหนึ่ง วันที่ สอง เมษายน เสมอขอนแก่นไป ศูนย์ต่อศูนย์ และวันที่ หก เมษายนนะฮะ เสมอเชียงรายไป หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นเองครับ โอ้โหนะฮะ นี่ก็เป็นการพูดถึง สิบ นัดที่ทางบุรีรัมย์นั้นทำคะแนนหลุดมือไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ก็ถือว่างานนี้ก็ใกล้แล้ว รอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรในนัดสุดท้าย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมตช์นี้มีเดิมพัน ไทยดวลเวียดนามตัดเชือกโต๊ะเล็กอาเซียน โดยฟุตซอลไทยฟัดเวียดนามในรอบรองชนะเลิศ ชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้ที่โค้ชเซซ่าชี้จะเจอเกมยากอีกครั้งกับเวียดนาม ชุดนี้เล่นด้วยกันมานาน เกมรับเหนียวแน่น ส่วนด้านฟามินเกียง รับเป็นภาพรองพอสมควร หลังกัปตันทีมเตวินวันวู ติดโทษแบน เปิดสถิติโต๊ะเล็กช้างศึกไทยข่มชนะไป แปดต่อหนึ่ง เลยนะ โดยศึก เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพนะฮะ สองพันยี่สิบสอง หรือฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ เป็นการคัดเลือก สาม ทีมไปแข่งขันฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศคูเวตได้เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศกันแล้ว โดยทัพโตเล็กช้างศึกฟุตซอลทีมชาติไทย ที่เข้ารอบมาฐานะแชมป์กลุ่ม จะพบกับทางโตเล็กดาวทอง ทีมชาติเวียดนาม รองแชมป์กลุ่ม บี คู่นี้ลงเตะกันวันที่ แปด เมษายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง T Sport เจ็ด และก็ นาย เอ็ม คอช เอช ดี โดยการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศเสมอกันในเวลา สี่สิบ นาที จะต่อเวลาครึ่งละ ห้า นาที หากยังเสมอกันอีกต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษฝั่งละ ห้า คนนะ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้คู่แรกจะเริ่มเตะกันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที จะเป็นเมียนมาพบอินโด ถ่ายทอดสดทางช่อง T Sport เจ็ด ส่วนคู่ที่สอง สิบเจ็ดนาฬิกาไทยพบเวียดนาม ถ่ายทอดสดทางช่อง T Sport เจ็ด และก็ นาย เอ็ม คอช เอช ดี นะครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ